สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Kai V สอง จะพาเพื่อนๆกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยห้าสิบห้า กันนะครับ ขอพักเรื่องดราม่าไว้ก่อนนะครับ ว่าเซิร์ฟจะเปิดต่อไหมจะปิดไหมนะครับ มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆก่อนนะครับ พอดีเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยมาอีกแล้วนะ เกี่ยวกับตัวเว่ยเจี้ยครับ ว่ามันจะเล่นได้จริงไหมใน patch ปัจจุบันนะครับ มันจะพอไหวไหม เดี๋ยวเรามาทบทวน skill กันก่อนนะครับ นักเรียน เริ่มกันด้วยที่กลศึกนะครับ ผมก็ใส่เป็นสายปั๊มเกราะเลยนะ แต่จริงๆแล้ว skill ของมันเองอะครับ ก็เพิ่มเกราะเยอะพอสมควรนะครับ ยอดขุนพลนะครับ ผมใส่เป็นฮั่นอูตี้นะครับ ผมเล่น damage คีนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill นะครับ มาทบทวนความจำกันสักนิดนะครับ นักเรียน ผมแนะนำเพื่อนๆเสมอนะครับ ว่าเว่ยเจี้ยครับเล่นได้ตอนบวกสองนะ หรือบรรลุเซียนสองนะครับ เซียนสองอะครับ damage ทางอ้อมจะสูงมากนะครับ ส่วนเซียนหนึ่งอะครับ ก็จะได้เกราะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตีคนพลังใกล้เคียงกันนะครับ ไปแบบรีบๆเลยนะครับ ตอนนี้พลังของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะตีคนที่พลังใกล้เคียงกันเนาะ ที่ผมบอกว่าเว่ยเจี้ยครับเหมาะกับเอามาเล่นใน meta ปัจจุบันน่ะ เพราะว่า skill ของมันนะครับ พอยิงยิ่งแรงอะครับ มันก็จะยิ่งไหลนะ และปัจจุบันนะครับ เขาใช้เตียวหุยกันเยอะนะครับนี่อ่ะทีมเนี่ยมีเตียวหุยหนึ่งตัว เดี๋ยวผมพาไปลองยิงเลยนะครับ แถมมีกลศึกตัดสินด้วยนะครับไว้ยื้อชีวิตนะ เดี๋ยวผมจะพาไปยิงเลยนะครับ ว่าผมจะยิงเขาไหวหรือเปล่า คนนี้ไม่มีสัตว์ชุบนะครับ พลังอาจจะเยอะกว่าผมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาเป็นทีมสี่นะ นักเรียนครับจับตาดูดีๆนะ เพราะว่าผมได้ยิงก่อนนะครับ ยิงทีแรกนะครับ เตียวหุยไปแล้วนะครับ ทีที่สองลิปโป้ตายเลยนะครับ damage ทะลุกลศึกตัดสินไปเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมยิงทีเดียวนะเมื่อกี้ลิปโป้ตายไปเลย ยังไม่ทันได้ยื้อชีวิตเลยนะครับ ก็บินไปซะแล้ว เป็นตัวที่โหดมากๆนะครับเว่ยเจี้ยสำหรับการเล่นต้นเกมนะครับ แต่จริงๆอะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่เนี่ยมันก็เปิดมาปีกว่าๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเจอลิปโป้ที่ตีแรงๆจริงๆอะครับ ผมแพ้นะ เพราะเอาจริงๆอะครับ ยังไงมันก็สู้ตัว meta ไม่ไหวนะครับ เว่ยเจี้ยเหมาะกับการเล่นต้นเกมมากกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคนเล่นตัวฮั่นนะครับ ผมก็แนะนำไปเล่นน้องโซบุนกีนะ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ที่เป็นปัญหาชาวบ้านนะครับ โซบุนกีอะครับ นิพพานสองนะ กับเว่ยเจี้ยครับ นิพพานสองอะเก่งทั้งคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ว่าสะดวกเล่นทีมไหน อันนี้ก็จะเป็นคนพลังใกล้เคียงกันนะครับ เล่นทีมลิปโป้นะ เดี๋ยวผมจะมา test ให้อีกคนหนึ่งนะครับ อ่าคนนี้น่าจะหวานเจี๊ยบอยู่นะครับสองเตียวหุยนะครับแล้วก็เล่นถงหยวนมีกลศึกตัดสินเหมือนกันนะครับ เว่ยเจี้ยครับชอบทีมที่มีเตียวหุยเยอะๆนะเพราะมันการันตีได้เลยนะครับว่าตัวเว่ยเจี้ยครับจะได้ไหลแน่นอนเพราะโดยปกติแล้วอะครับคนที่ใช้เตียวหุยนะเขาจะไม่อัดของแน่นนะครับเพราะว่าเขาเอามายืนกันเฉยๆมายืนแท้งเฉยๆนะครับมันเลยเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เว่ยเจี้ยได้ไหลนะครับ เนี่ยครับไหลไปจนเสียชุบเลยนะครับ ผมสวนคืนอีกทีนึงนะครับเขาก็เสียชุบอีกแล้วครับ ตอนนี้นะครับเขาเสียชุบไปแล้วนะสองรอบนะครับ ถ้าเขาโดนผมสวนอีกทีนึงอ่ะคือถงหยวนเขาว่าตายจริงแล้วนะรอบเนี้ย เห็น stack ด้านบนไหมครับเว่ยเจี้ยผมรอไหลแล้วนะเนี่ย เรียบร้อยครับยิงทีเดียวถงหยวนตายไปเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ซุนเกียนนะครับคือเลือดเขาอะจากตอนแรกเต็มๆอะครับโดนทางอ้อมจนเลือดหมดนะครับเมื่อกี้ม้าสายฟ้าขึ้นเลยนะ ผมเถียงขาดใจเลยนะครับถ้าใครบอกเว่ยเจี้ยไม่แรงนะครับแล้วดูเกาะเว่ยเจี้ยนะครับตอนเนี้ยเกาะเขาห้าสิบเลยนะเห็นไหม เป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะครับสำหรับต้นเกมนะใครที่เริ่มเล่นใหม่อะครับตอน จิ้นบวกศูนย์บวกหนึ่งอะครับอย่าเพิ่งไปเล่นนะรอบวกสองอะครับแล้วมาเล่นเว่ยเจี้ยก็ได้นะครับหรือว่าใครที่กดหั่นนะครับก็ลองมาเล่นน้องซัวบุญกีดูนะครับบวกสองนี่เกรียนเหมือนกันนะ อ่ะวันนี้ก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าเว่ยเจี้ยบวกสองอะครับมันเล่นได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พักดราม่าลงบ้างนะครับแล้วมาเล่นเกมที่เรารักดีกว่าเล่นมันให้สนุกนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย